ต้องขอบคุณนะครับ ก็ <laughs> ขอบคุณนะครับทีมงานบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอพ่อยอดรัก สักครู่นะครับ โอเคครับ ก็ศิษย์หลวงพ่อชีวินนะครับก็หน้าห้านได้นะครับ ขอเสียงศิษย์หลวงตะเลาะหน่อย
ครับผมครับช่วงนี้นะครับนำมาพี่น้องพบและสัมผัสนะครับกับศิลปินนะครับจากค่าย พี อาร์ สาวไพโรจน์สาวครับ นะครับเจ้าของฉายาเสือยิ้มยากครับผมพบกับคุณพ่อยอดรักโคกนาสามครับผม
โล ชบสัน บางแสงจิตริยิงตะวัน